สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ มาดูยายเฒ่าเรา ไหนเนาะมื้อนี้ ฝนตกซุมื้อซุมื้ออากาศเป็นจั่งใด ตอนนี้เรากินยา กินยาแล้วก็นอน พักผ่อนตั้งแต่เมื่อคืน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน <coughs> พูดอะ ไปให้เราพักผ่อนไป ให้เราเตือนขยับแล้ว นอนโลดนอนโลดนอนโลดบ่กวน พา เอฟ ซี มาเบิ่งอาการเจ้าซื่อๆ ไปนอนต่อนอนต่อไปบ่กวนดอก ดูบรรยากาศโดยรอบเด้อ อันนี้ฝนตกตั้งเมื่อคืนพุ่นนะ โอ้ บรรยากาศ ฝนตกเบิดคืน <coughs> พี่โถเป็นไงพี่โถ ฝนตกแล้วอุ่นดีบ้างเมื่อคืนนะเจ้าไปนอนอยู่หน้าบ้านอ่ะเช้าเพิ่งลงมาใช่ไหม ไม่ต้องห่วงเด้อพี่โถจะขึ้นไปนอนตรงหน้าบ้านอ่ะ ตรงประตูหน้าบ้าน ตอนนี้เพิ่นกำลัง มันเย็นบ่มันหนาวขึ้นจังได หนาวบ่ ไปนอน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 ไป นู่นเด็กๆก็มองค่อยอยู่นู่นนะเห็นค่อยบ่ได้ พี่โคกนะ อ่ะนอนไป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 บ่กวนลงมาเอาน้ำเฉยๆ จะให้ <coughs> ยายเฒ่ากินยา ให้มันเหลียวบ้างสิ่งตะหน่อยบ้าง เดี๋ยวสิพาไปหาเปิดร้านเปิดยังไม่เฮา หาทำเลกัน เปิดร้านขายของไหม ไปไปเอาน้ำก่อนบ่กวนดอก อืม หนาวบ่บ่หนาวดอกผ้าห่มก็มี ส่วนพวกเด็กๆก็ไม่ต้องห่วงเด้อ พี่โถพี่โคก พี่โกกิ หลับสบาย อยู่ในที่ปลอดภัยของเพื่อน เช้าตื่นเช้าฝนมันตก นี่ ต้มกาแฟ ต้มกาแฟร้อนๆเห็นไหม นั่งเบิ้งเสียงฝน จิบกาแฟฮ้อนๆ เบิ้งถ่ายยายเฒ่าแล้วตื่น ตื่นหรือมั้งล่ะเดี๋ยวไปเบิ้ง เป็นไงอาการ ฮะ เป็นไง
ก็ยังชั่วแล้ว
ค่อนชั่วแล้ว แต่ <coughs> ก็ยังบ่ดีขึ้นปานใด
ยังเมื่อคืนก็ ยังนอนไม่ได้
อืม กินโกโก้ฮ้อนป่ะเนี่ย น้ำกำลังต้มใหม่เอาป่ะ โกโก้ของลีอาเนี่ยเอาป่ะ หรือว่ายังไม่กิน นอนก่อนป่ะ เออนอนไปนอนไปนอนไป เดี๋ยวหายพักผ่อนแล้วเราไปหาดูที่ดูทางเนาะ หาที่เปิดร้านใหม่ ค่อยว่ากัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่ดูคลิปให้ ทุกคลิปเลยที่ลงไป นั่นก็เป็นรายได้อีกหนึ่งทางที่จะเก็บสะสมไว้ไว้ทำทุนไว้เปิดร้านใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้จะเปิดตรงไหนหาที่หาทางก่อน ครับไปแล้วเด้อ